เอาเรื่องนี้ก่อนกันแล้วกัน
เรื่องไหน
เรื่องแวะมาช่วยเนี่ยเรื่องที่เล่ากันไว้หลังปิดไมค์เขาที่แล้ว
อ่ะได้ ได้เลย
นะคะ อ่ะเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสมัยแบบเรายังเด็กประมาณไม่เด็กมากประมาณปี2
อืม
มันเป็นเรื่องที่กลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อืม
อะไรเงี้ยโดยแบบโดยแบบอะไรที่มันแบบโดนใจฟุกๆก็ไม่รู้คือมันกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อสิ้นปีที่แล้ว
อืม
ที่ผ่านมาเลยคือสดร้อนมากๆนะคะก็คือประมาณว่า
อืม
เมื่อสมัยย้อนกลับไปตอนเราประมาณปี2อ่ะเราก็จะเป็นคนแบบชอบปาร์ตี้กับเพื่อนกินเหล้าเนาะเราก็จะมีความแบบว่าเอ้ยเดี๋ยววันนี้แบบไปเราชอบไปเที่ยวแถวข้าวสาร
อืม ค่ะ
มากๆเราอยู่ไกลจะรู้ว่าฉันอยู่แบบไกลมากแต่ฉันก็อยู่หอแต่ฉันก็ต้องไปเที่ยวในเมืองให้ได้
อืม ใช่ มันเหมือนเป็นที่ที่ กลุ่มพวกเราที่เรียนหนังสือต้องไป
ชอบ เด็กศิลปกรรมอ่ะ
อืม เออ
ก็จะอยากไปอะไรเงี้ยเราก็จะไปข้าวสารกันเสร็จปุ๊บพอไปถึงปรากฏว่าทุกครั้งที่เราเมาหรือดื่มกันเยอะๆเนี่ยเราจะไปแก๊งเพื่อนแบบ8คน9คนอะไรเงี้ยเราก็มักจะชอบคุยกันว่าหลังจากกินเสร็จแล้วว่าไปต่อไหมไม่อยากกลับ
อืม
แต่
อืม
อืม
ว่าชอบแบบชอบไปนั่งริมน้ำ
อ
อืม
อินอะไรเงี้ยเป็นคนอินกันเรื่องพวกนี้
ืม
อ่า
อืมอืมอืม
นั่งคุยกันเมามอยกันอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บเราก็อ่ะไปถึงก็ไปกัน9คน เราก็ไปสะพานพระราม8เพราะมันใกล้ที่สุดแล้วพอไปถึงปุ๊บปรากฏว่าในกลุ่มเพื่อนเราก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแฟนเป็นคู่แฟนกันแล้วเพื่อนผู้หญิงก็เป็นคนปากหมาเวลาเมา
อืม อืม
ก็จะชอบแบบว่าตะโกนโวยวายทะเลาะกันกับแฟนก็พูดขึ้นมาแบบประมาณว่า มึงสิมึงอะตอแหลอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะแล้วทีนี้พอพูดเสร็จปุ๊บปรากฏว่า ทางฝั่งคนเด็กแถวนั้นเด็กท้องถิ่นน่ะเด็กในตรงนั้นน่ะก็
ค่ะ
อ่า
เข้าใจว่าเราไปว่าเขา ก็จะ
อ๋อ
อ๋อ
มีปากเสียงกันเราก็มากัน9คนเนาะผู้หญิงแบบคน2คนอะไรเงี้ยที่เหลือก็เป็นผู้ชายอะไรเงี้ยก็มีเราเป็นตุ๊ดอะไรเงี้ยก็ขึ้นก็วิ่งหนี
อืม
ขึ้นสะพานมา เรื่อยๆ จนมาถึงมาหยุดตรงกลางสะพานทีนี้มันเข้าทางตันแล้ว
อืม
เพราะว่าถ้าเราไปทางขวาลงไปเนี่ยเดินหนีเดินมาแล้วหนีไปเนี่ยตรงนั้นน่ะก็เพื่อนมัน
โอ
อ๋อ้ รู้แล้วว่าข้างล่างมันจะเป็นเหมือนสนามฟุตบอล
เออตรงเนี้ยก็ลงไม่ได้
เออ
เพราะเขาก็เตรียมปืนไว้เหมือนกันเข้าใจปะ
เขาล้อมไว้หมดแล้ว
มันล้อมไม่หมดเลยเราก็อุ้ยตายแล้วทำไงดีวะมันก็แบบก็เครียดมากเพราะว่าที่สำคัญคือบนสะพานอ่ะมันเหมือนทางตันอ่ะมันเราจะไปยังไงต่อมันดึกมากแล้วมันดึกแบบรถก็ไม่ค่อยผ่านอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งมันมีแท็กซี่คันหนึ่ง
อืม โดนล้อม
อืม
เป็นแท็กซี่เก่า เก่าแบบเรียกว่าโบราณแบบทรงแบบเตารีดเลยอะ
อ่า
อืมอืม
เหลี่ยมๆอย่างเงี้ย วิ่งมาจอดวิ่งมาแล้วเปิดไฟว่าง เฮอแท็กซี่เก่ามากรุ่นแบบเหมือนเราเห็นในหนังบุญชูเลยอะ
อืม
อืมอืม
ประมาณยุคนั้นน่ะ
นึกออกเออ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 เหลี่ยมเหลี่ยม
ใช่แล้วเราอยู่กัน9คนก็โบกพอโบกปุ๊บ นางก็จอดให้
อืม
แล้วก็แบบเปิดประตูแล้วก็พูดว่า หนูขอแบบขึ้นไปก่อนไม่รู้แหละว่ายังไงแต่หนูขอขึ้นไปก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยคนขับเป็นลุงแก่ๆแก่ๆผอมๆผมขาวหนวดขาวเครายาวอะไรเงี้ย
อืม
เชื่อไหมลุงไม่พูดเลยเลยเว้ย
อืม
แบบเขาไม่พูดอะไรสักคำเลยอะเขาไม่พูดตั้งแต่รับเรา เราก็ขึ้นมา ข้างหน้านั่งสองข้างหลังนั่งเจ็ด
อืม
เก้าคนอะแล้วประตูปิดไม่ได้อะก็ต้องแง้มไว้อย่างเงี้ยแง้มแบบ
อืม
อ่า
แง้มผู้ชายมันก็แง้มไว้อะไรเงี้ยแล้วก็ตรงไปพอลงสะพานปุ๊บก็บอกว่าลุงไปก่อนไปให้ไกลที่สุดเลย ให้มันพ้นตรงเนี้ยให้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยแล้ว
หนีตายก่อน
หนีตายแล้วเดี๋ยวค่อยว่าลุงแกก็ไปจอดแบบไกลประมาณนึงอะเราก็ลงพอเราลงปุ๊บปรากฏว่าลุงก็ยังไม่พูดอะไรเราก็ขอบคุณเขา
อืม อืม
แล้วก็เหมือนจ่ายเงินปกติอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าไอ้เหี้ยมันแบบ เรารอดมาได้ไงวะความรู้สึกตอนนั้นเนาะแบบ
อืม อืม
ถ้าวันนั้นกูแบบอยู่ตรงนั้นกูจะเป็นอะไรไหมวะ
เออถ้าไม่มีแท็กซี่คันนี้ยังไงวะเออ
อะไรอย่างเงี้ยคือ ใช่จะเป็นยังไงวะก็แบบอุ้ยแม่งแบบเราโชคดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบเราอยู่กัน9คนแบบมันสามารถเกิดอะไรขึ้นกับเราได้เลยอันตรายมากๆฝั่งนั้นก็มีคนจะตีเราเลยเรื่องมันก็ผ่านไปหลายหลายปีมากจนกระทั่งเมื่อสิ้นปีที่ผ่านมา
อืม
มันก็ มี เพื่อนเราเป็นเพื่อนเราคนเนี้ยเป็นเพื่อนที่เราเพิ่งรู้จัก
ค่ะ
เพิ่งรู้จักเลยแล้วก็ เป็นโรคซึมเศร้า
อืมอืม
อืม
หนักมากๆอะไรเงี้ยประมาณนึงนางก็เราก็ไปกินเหล้ากันเหมือนเดิมนางก็เดินมาเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ย มันก่อนที่นางจะเล่าคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ว่าคืนนั้น อยู่ดีอ่ะนางก็ไปสะพานพระราม8 คนเดียว
อืม
อืม
ใน IG ทุกคนก็แบบมันไปทำอะไรวะ
อืม
อะไรเงี้ยนางเล่าให้ฟังว่านางอ่ะตั้งใจจะไปฆ่าตัวตาย เลยตั้งใจจะไปฆ่าตัวตายเลยก็เลยเรียกแบบโทรเรียกรถคันมารับ
อืม ค่ะ
ก็เป็นรถแท็กซี่มารับแต่รอบเนี้ยก็เป็นแท็กซี่คันใหม่
อืม
แต่ว่าคนขับเนี่ยก็แก่ ผมขาวหนวดขาวเลยเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็ถามว่าไอ้หนูจะไปไหนไปสะพานพระราม8ครับอะไรเงี้ยเขาก็ขับไป ขับปั๊บขับไปถึงปุ๊บก็ไปจอดกลางสะพาน มันก็บอกว่าจอดตรงนี้แหละเดี๋ยวมันจะลงพอมันลงปุ๊บมันก็ขึ้นไปลุงแกก็ไปเนาะมันก็ขึ้นไปนั่งบนริมขอบแบบ
ค่ะ
แต่ไม่ถึงกับว่า เหมือนนั่งแต่เอาขาหันเข้าถนนนะยังไม่แบบว่า
อ่า
ยังไม่ได้หันหน้าออกกำลัง
ก็อาจจะแบบ
เออ
ชั่งใจอยู่
อาจจะชั่งใจอยู่อะไรเงี้ยก็ขึ้นไปนั่งอะไรเงี้ย แล้วมันก็คิดแบบตอนนั้นคือแบบคนเป็นโรคซึมเศร้าเนาะเขาก็ชอบมีความแบบอยากจะอะไรเงี้ยจนกระทั่งอยู่ดี
อืม
ลุงอ่ะ ก็วนกลับมาที่เดิม
อืม
มาจอด
อืม
แล้วก็ลงมาหามันพร้อมก็หยิบน้ำมาให้ขวดนึงแล้วก็พูดว่าแล้วก็ถามว่า เองทำอาชีพอะไรได้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพื่อนก็พูดบอกว่าโหได้เงินเดือนขนาดเนี้ย
อืม
เป็นลุงลุงไม่คิดสั้นหรอกอะไรเงี้ยลุงอ่ะได้วันละ300ลุงยังแบบ
อืม
ทนอยู่กันแบบอย่างนี้ทุกวันเลยได้เงินไม่เท่าเองอะไรเงี้ย มันก็เราก็บอกว่าอ่ะเอางี้กินน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยว่าเขาก็ยื่นน้ำให้เป็นขวด
อืม
พอมันดื่มปุ๊บ มันก็ขนลุกเลยเว้ยวึบอะไรอย่างเงี้ยแล้วลุงก็พูดว่าอย่าเพิ่งเป็นอะไรปีหน้าเองจะดัง
อืม
มาพูดอย่างนี้
อ๋อ
มันก็ปะเดี๋ยวลุงพากลับไปส่งบ้าน
อืม
นางก็ขึ้นรถมาขึ้นไประหว่างนั้นนางก็เหมือนแบบแอบถ่ายลุงอ่ะเหมือนถ่ายอยู่หลังรถแบบเพื่อจะบอกเพื่อนว่าแบบกูอะไรอย่างเงี้ยกูจะกลับแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย feel ถ่ายนั่นนี่แต่มันก็มีเบอร์ของแท็กซี่อ่ะเอาไว้อยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอกลับมาถึงที่คอนโดอ่ะก็ลำลากันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เล่าให้เพื่อนฟังว่าเนี่ยกูรอดมาได้เพราะลุงคนนี้ลุงก็บอกว่าเอ้ยเพื่อนก็บอกว่า
อืม อืม
มึงควรโทรไปขอโทษเอ้ยขอบคุณเขานะอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ย มันไม่มีเบอร์นั้นแล้วเว้ย
อ้าว
ไม่มีเบอร์ลุงอ่ะ
ใช่ คือเบอร์นั้นมันแบบ มันเหมือนฉันจำไม่ได้ว่ามันหายไปหรือมันโทรไปแล้วแบบ มันไม่มีอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วไฟล์ภาพที่ส่งไปอ่ะ เสียหมดเลย
อืม
ขนลุก
ซึ่งเราก็กลับมานั่งคิดว่า ทำไมพอมันเล่าเสร็จปุ๊บ
มันคุ้นไหม
มันทำไมมัน เหมือนแบบเมื่อหลายสิบปีก่อนที่กูเคยเจอลุงคนหนึ่งที่สะพานพระราม8แบบนี้เลยวะ
เออ แล้วก็มาช่วยชีวิตเราไว้พอดี
แล้วก็มาช่วยเราไว้อย่างนี้เหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่ามันคืออะไรวะแบบมันคืออะไรวะ
อืม
เออ
เหตุการณ์เนี้ยมันคืออะไรอะไรเงี้ยแบบว่าทำไมมันถึงแบบแปลกจังแล้วทำไมมันถึงแบบเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยคือทำให้เรารู้สึกว่า ฉันว่าตรงนั้นน่ะ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักอย่างไม่รู้นะอะไรเงี้
อืมอืม
อืม
ยที่ดูแลอะไรสักอย่าง
อืม
มันก็มองได้หลายมุมนะคือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำที่นั้นหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว
อะไรเงี้ย ของแต่ละคน
คน เออ
อืมแต่ว่าลักษณะรูปพรรณสันฐานก็คล้ายกันเนาะ
คล้ายๆกันก็เป็นลุงคนแก่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดมองในมุมแบบวิทยาศาสตร์เนาะมองทั่วๆไปส่วนใหญ่คนขับแท็กซี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายถูกไหม
อืม อืมอืมอืม อ่ามีอายุหน่อย
มีอายุหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมัน
อ่าอ่าอ่า
อืม
ก็อาจจะเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเรื่องแม่งเหมือนกันเลยทั้งที่เรากับเพื่อนคนเนี้ยไม่ได้เคยรู้จักกันมาก่อน
อื
อื
เข้าใจปะเราเพิ่ง
ม
มอืม
มารู้จักกันเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถรู้เรื่องเราเมื่อ10 กว่าปีก่อนแน่นอนเพราะเราก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง
อืมอืม
เออ
นึกออกปะคือถามว่าเรื่องนี้เราเคยเล่าในรายการอื่นไหมเราเพิ่งเคยเล่าไปแบบครั้งสองครั้ง
อืม
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราเพิ่งนึกขึ้นมาได้แล้วก็รู้สึกมันแปลกๆอะไรเงี้ยแ
อืม
อืม
ต่ว่าเรายังไม่เคยเล่าเรื่องเนี้ยให้ใครฟังนอกจากแบบเพื่อนสนิทเราที่เขารู้กันแต่มันก็เป็นเรื่องที่นานมาแล้วก็จะมีแค่เพื่อนในกลุ่ม9คนนั้นน่ะ
ค่ะ
อืม
ไม่รวมคนที่ตายไปแล้วนะก็
อืม
อืม
รู้
แล้วสุดท้ายคนนั้นเขาดังตามที่ลุงบอกจริงไหม
อะไรอย่างเงี้ย มันก็เพิ่งมกราเองอะเพราะเรื่องเนี้ยมันเพิ่งสิ้นปีที่ผ่านมา
อ๋
นึกออกปะ
เออก็ต้องติดตามสิ
อ
ก็ต้องติดตามก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออเออแต่
เออแต่ก็ดี
อะไรอย่างเงี้ย
ว่ามันเป็นความแปลกอะ
แต่มัน แต่จริงๆแล้วในนี้มันมีแบบความ happy คือเขายังอยู่ไง
จริงอืมอืม
เออ
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะ เรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปง เอ้า ฟังจบแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X